Yeah.
สวัสดีครับพบกับพี่ฉับปัดอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวาดรูปเซนอิทสึกันนะครับ วันนี้ก็เห็นคลิปเซนอิทสึมันเกินห้าสิบไลค์ไปแล้วหกสิบแล้วพี่ลืมดูพี่ต้องขอโทษนะพี่ก็จะมาสอนวาดแบบช้าๆนะครับ แบบ ใช้ขบวนท่านะ แบบว่าตัดตัดหัว อสูรมานี้นะครับผม เพื่อจะไม่ให้การเสียเวลาครับไปดูกันเลยแบบช้าๆเลยนะครับ คลิปนี้จะไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับ พี่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว พี่ได้สเก็ตภาพแบบ ล่างๆไว้แล้วนะครับ ให้น้องๆแบบวาดตามได้แบบ ชิวๆเลยนะ ก่อนเราต้องวาดใบหน้านะครับ ใบหน้านะครับ ของเซนอิทสึ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรครับขอแค่ ให้เหมือนก็พอแล้ว เพราะนี่คือคลิปสอนนะครับผม สอนแบบมั่วๆนะครับผมไม่มั่วหรอก สอนแบบ วาดแบบช้าๆนะพอน้องๆบอกพิมพ์บอกว่าวาดช้าๆหน่อย นี่นะครับ นี่จะเป็นการกระโดดฟันนะครับแล้วก็ทรงผมมันปลิวขึ้น จะประมาณนี้นะ นี่ก็ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับ วาดมันนะครับเหมือนกับเส้นสาหร่ายนะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ทรงผม ลงมาอย่างนี้นะครับผม แค่นี้ก็จะได้เซนอิทสึ ใช้ขบวนท่าแล้วนะแบบสวยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดสวยนะครับผม ขอแค่ให้ดูว่าเป็นเซนอิทสึก็พอ พี่ก็ลืมดูนะครับว่ามัน ไปตั้งหกสิบไลค์แล้ว ว่าถ้าสอนวันนั้นถึงห้าสิบไลค์ก็จะ วาดใช้ขบวนท่านะครับ นี่ก็จะวาดแบบช้าๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะยังไม่ลงรายละเอียดนะ ต่อมาลำตัวนะครับเห็นระหว่างหูไหมครับ ลากลงมาครับ ปึ๊บ ตามพี่มาแล้วครับ แบบนี้ครับปึ๊บ ประมาณนี้นะ แล้วก็ระหว่างหูเหมือนเดิม เว้นช่วงตัวไว้ตรงนี้นะครับผมปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็เสร็จไปอีก แบบนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะวาดแขนนะครับ วาดตามมาได้เลย นี่เป็นผ้านะ แล้วแต่เราจะวาดเป็นทิศทางไหน เราจะยังไม่ใส่รายละเอียดนะครับขอให้น้องวาดตามก่อนนะ อันนี้นะครับผม แบบนี้มาเลย พอได้ไหมครับ ไม่ได้ก็วิจารณ์ได้เลยนะ วิจารณ์แบบช้ากว่านี้ก็ได้นะครับผม เพราะพี่จะชอบวาดแบบเร็วๆนะ ไม่เป็นต้องสวยมากขอแค่รู้ว่าเป็นเซนอิทสึก็พอ นี่นะครับ มันก็เป็นรูปร่างออกมาอย่างเท่แล้วนะ ต่อไปกางเกงนะครับ มันต้องมีเข็มขัดก่อนนะครับ เว้นไว้ตรงนี้กันครับเพราะตรงนี้จะวาดเป็นมือจับฝักดาบนะครับ ก็เข็มขัด ยังไม่ ใส่รายละเอียดนะครับ ให้น้องวาด คร่าวๆวันนี้ไว้ก่อน กางเกงนะครับผม วาดตามมาได้เลย นี่ก็จะเป็นท่าตัดหัวแมงมุมนะครับ ที่มันสู้กับปีศาจแมงมุมนะ ศูนย์ข้าง แรมหรือเปล่านะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับผม นี่ครับง่ายๆครับผม ห้าทีก็ได้ส่วนทุกๆส่วนแล้ว ต่อไปจะเป็นการเก็บรายละเอียดพวกมือนะครับผม อันนี้ก็เป็นมือนะจับดาบนะครับผม แล้วก็ วาดดาบนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไม่ตรงไม่เป็นไรนะ ต่อไปเรามาใส่รายละเอียดกันนะครับผมก็วาดพวกมือ เข้าไปนะครับตรงที่เว้นไว้ ลำคอ แล้วก็ กระดุม จะเป็นพวกเงานะครับ รายละเอียดนะครับผม ต่อมา สามเหลี่ยม ใบหน้าไว้ทีหลังครับมันจะวาดยากนิดนึงนะครับเพราะมันเล็กมากพี่จะต้องก้มลงดู เข้าไปเลยครับอันนี้ไม่อันนี้ไม่ยากนะแค่ว่าสามเหลี่ยมลงไปเฉย พี่ลืมวาดรายละเอียดตรงนี้ ใส่ไปเยอะเลยครับ แล้วก็ขีดเส้นตรงนี้นะครับผมสามเส้นนะ โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป อันสุดท้ายก็คือใบหน้านะครับผม คิ้ว จมูกประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาดตอน กัดฟันนะครับ แล้วก็มีเลือดนะครับ ตรงนี้ ให้ดูแบบว่ามีการบาดเจ็บนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะ ถ้าไม่ทันก็สโลว์เอานะ เดี๋ยวต้องขอโทษด้วยนะ ต่อไปพี่เก็บรายละเอียดสายฟ้านะครับผม นี่ก็จะเป็นลำแสงนะ ความเร็วของเซนอิทสึ ได้พุ่งมาฟันนะครับผม และต่อไปเป็นสายฟ้านะครับที่ขาดไม่ได้คือสายฟ้านะ สายฟ้าจะเป็นสีฟ้านะ ที่เป็นสีเหลืองนี่คือพลังรอบกายของเซนอิทสึนะครับแต่เวลาฟันเซนอิทสึเป็นสี ฟ้าแล้วก็มีสีเหลือง แกมไปด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่สีเหลือง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปดูพี่ระบายสีกันเลย ไป
Out of my own way for you, for you, I'll go out of my own way.